สวัสดีครับอยู่ต้องคิวแสนดีครับ ก็เขียวแป๊ดเลยครับ นี่ตาสีตับไปครับตับสีขาวไป ตาสีเขียวครับ คนโตนก็ไต่แล้วครับคนโตน เป็นแนวตรงนะครับคนโตน
ตู้ทำแล้วยกตู้
ไอ้ตรงนี้ตัวหมุนของหนวดครับตรงนี้ อันนี้ยังไม่ไต่โต้ครับ ตัวหมุนของหนวดนี่ครับ
สวัสดีครับ คิวแสนดี
ครับ เกือบเสร็จยังครับ
ใกล้แล้ว
อีกกี่วันครับ
ก็ ประมาณ3-4 วันนะ
3-4 วัน เนี่ยครับถ่ายคนต้นก็ถ่ายแล้วครับ
ไม่เอาเนี่ย กรองเนี่ย
กล้องอะไร
ไม่
กล้องมาตัดไป
เครื่องไม้
เรื่องนี้ก็จากผมเด้าไปรถมา ไม่มา
ซื้อกรองใหม่ก็จบ
เราก็เงียบเอง
ก็ซื้อกรองใหม่จบแล้วไม่โค้ดเลย
อันนี้เป็นพัดลมเป่าหม้อน้ำครับ หม้อน้ำกับหม้อออย
เอาตัวนี้ไปซื้อตัว วางขาดี มาจับ ผมมันมีขา
คอมันยาวเลย เอาทิ้งไม่เสียดาย รู้แล้ว
สีเริ่มลอกแล้วครับโดนแดดไม่ได้ครับ เนี่ยครับเริ่มลอกแล้วครับ เริ่มลอกออกแล้ว
มันถูกแล้วเราแม่ รู้เลยบอก
ฝาไปนู่นมาปิดมัน ไปปัญหาดิเปรนะตัวนี้
แต่ลูกปืนครับนี่แต่ลูกปืนละ
ต้องการไปติด ต้องเราละ มันครับมีลาย
ไต่ก้อนต้นเพิ่งต่างมาครับเนี่ยครับ มาถึงก็ไต่แล้วครับ
เร่ง อ๋อนะ ต้องโตละ
ประมาณนี้ครับ ไปดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ